สวัสดีค่ะ ครัวง่าย by แบมวันนี้นะคะ จะมานำเสนอเมนูที่ง่ายง่ายง่ายมากๆ นั่นก็คือเมนูผัดมาม่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ไก่ 2 ฟอง กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ มาม่าอันนี้เราจะใช้เป็นแบบมาม่าซองใหญ่เลยนะคะ ผักบุ้ง สำหรับผักนี้ จะใช้ผักคะน้าผักบุ้งหรือว่าผักอื่นๆตามชอบได้เลยค่ะ เนื้อสัตว์ของเราจะมีหมูสับและก็ไส้กรอกค่ะสำหรับใครที่อยากใช้เนื้อสัตว์อื่นๆ สามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาม่าเข้าไปต้มนะคะ หรือว่าลวกเส้นมาม่าค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลวกกับไมโครเวฟนะคะ ง่ายๆค่ะ หลังจากที่นำเส้นเข้าไปลวกกับไมโครเวฟแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีต้มในไมโครเวฟค่ะ แล้วก็จะได้เส้นออกมานี่ สำหรับการลวกกับไมโครเวฟ การต้มเส้นกับไมโครเวฟนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันเลย ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันและรอจนน้ำมันร้อน แล้วจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ จากนั้นเราจะนำเนื้อสัตว์ใส่ลงไปค่ะ ผัดจนเนื้อสัตว์ของเราสุกเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เราจะตีไข่ไก่ให้แตกแล้วก็ผัดให้สุกนะคะ แล้วค่อยนำหมูมาคลุกเคล้ากับตัวไข่ค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถใส่ซอสหอยนางรมลงไปได้เลยนะคะ ตามความชอบได้เลยค่ะ เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วเราจะนำหมูมาคลุกเคล้ากับไข่กันเลยค่ะ จากนั้นใส่ผักค่ะ ผัดจนตัวผักยุบเลยนะคะ เมื่อผักเริ่มยุบตัวแล้วเราจะใส่ เส้นมาม่าค่ะ จากนั้นเราจะปรุงด้วยซอส ที่มาจากมาม่าเลยนะคะ สำหรับมาม่านะคะ สามารถเลือกใช้รสที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆผัดมาม่าของเรา สามารถไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า